สามารถแยกได้เลยว่าคนไข้มีรอยโรคอยู่ชั้นไหน ก่อนที่จะเลือกเครื่องที่จะทำอีกหนึ่งที่สำคัญก่อนที่จะทำหัตถการหรือว่าการเลือกเครื่องนะคะ อย่างที่บอกเนาะที่ เค วี เค Center Clinic เนี่ยเรามีเครื่องเลเซอร์ที่ช่วยในการลดเม็ดสี แล้วก็ลดรอยแดงที่เกิดจากเส้นเลือดค่อนข้างเยอะนะคะ เวลาที่เรามาสแกนหน้าเนี่ยสิ่งหนึ่งคือเราจะสามารถแยกได้เลยว่า คนไข้มีรอยโรคอยู่ชั้นไหน ปริมาณรอยโรคนั้นเกิดจากเม็ดสีหรือเกิดจากเส้นเลือดนะคะ อย่างเคสนี้เนี่ยเป็นเคสที่เราทำเครื่อง fractional microneedling นะคะ เราจะต้องเลือกเครื่องที่เหมาะกับคนไข้นะคะ ครั้งแรกเนี่ยคนไข้ทำ Band S ก่อนนะคะ ในการทำ microneedling อาร์ เอฟ จะสังเกตว่าหลังทำไปเนี่ยสิ่งที่เห็นได้ชัดคือรอยแดงมันหายไปแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้คือรอยแดงที่เกิดจากกระบวนการอักเสบนะคะ มันดีขึ้นโดยที่ไม่ได้ใช้ยาใด ๆ เลยนะคะ แต่ทำ microneedling เนี่ยลดการเกิด hypervascularization หรือว่ารอยแดงที่มัน malformation อยู่ในชั้นผิว basement membrane นะคะ หลังทำ follow up คนไข้ก็ดีขึ้นค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทีนี้พอเราอยากดูรอยดำเราก็จะเปลี่ยนโหมดนะคะ มันจะเป็นการฉาย ยู วี เนาะ เราจะเห็นได้เลยว่าความดำของผิวคนไข้ดีขึ้นนะคะ ฉะนั้นส่วนใหญ่แล้วจะเห็นว่า microneedling เนี่ยมันแก้ทั้ง พี ไอ เอช พี ไอ อี แล้วก็แก้กระบวนการอักเสบนะคะ จริงๆแล้วมันสามารถแก้เรื่อง skin texture ได้ด้วยนะคะ ถ้าเราปรับโหมดดู skin texture จะเห็นได้ชัดเลยว่ารอยมันหายไป แล้วก็ skin texture มันดู shining ขึ้น แล้วก็ดูใสขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เลยทำให้การสแกนหน้าก่อนที่จะประเมินมันได้ดีทั้งการแยกรอยโรควินิจฉัยโรคว่าคนไข้เป็นอะไรเนาะก่อนที่จะเลือกเครื่องที่จะทำอันที่ สอง ก็คือไว้ follow up คนไข้ คนไข้มา follow up เราใน visit ถัดไปเนี่ยเราสามารถบอกคนไข้ได้เลยว่ามันดีขึ้นหรือมันแย่ลงนะคะ อันที่ สาม เลยคือนอกเหนือจากการ follow up และการวินิจฉัยโรคเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่เป็นสิ่ง protect ตัวเราเองด้วยว่ามันเป็นเหมือนหลักฐาน medical record กับกับคนไข้อะค่ะ บางครั้งเนี่ยเรามาเดากันว่าเออมันดีหรือมันแย่นะ คนไข้รู้สึกว่ามันเฉยๆ เพราะอยู่กับมันมาตลอด แต่พวก medical record เหล่านี้จะทำให้คนไข้ได้เห็นว่าการ follow up ในแต่ละครั้งมันดีขึ้นหรือมันแย่ลง เฮ้ยต้องสวิตช์เครื่องหรือเปล่า ต้องเปลี่ยนเครื่องในการรักษาหรือเปล่า ต้องทำอะไรเพิ่มเติมไหม ทั้งหมดนี้ก็เป็นความสำคัญนะคะ ที่เราจะใส่ใจมากก่อนที่จะเริ่มทำกระบวนการทุกกระบวนการกับคนไข้ค่ะ ถ้าใครอยากรู้อะไรอยากรู้ปัญหาเกี่ยวกับผิวหน้านะคะ ทั้งรอยโรคเม็ดสี ทั้งความหย่อนคล้อย aging process ใดๆก็เข้ามาสอบถามได้ที่นี่นะคะ KVK Center Clinic ค่ะ